เสื้อหรือเปล่า
เออ
แกะ
ทำอะไรครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
วันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่ม
กล่องสุ่มอะไรครับผม
แฮร์รี่
กล่องสุ่มแฮร์รี่ พอตเตอร์ แต่ว่าเราเคยแกะไปแล้ว5กล่องใช่ไหม
ใช่
ใช่ เราได้อะไรมาบ้าง คนนี้คือใคร
ศาสตราจารย์เดวิดดอร์
ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ แล้วคนนี้ล่ะ
ศาสตราจารย์นักโคลกร
<laughs> นากรนักกอนากาวศาสตราจารย์มักกอนากาว แล้วคนนี้ชื่ออะไรนะ
รอนวิสลี่
รอนวิสลีย์
ต้องเปลี่ยนไม้แกสิทธิ์แล้ว
เออ แล้วคนนี้ชื่ออะไรนะ
เบเกอร์มาฟอย
แล้วคนนี้ล่ะ
หมาสามหัว
หมาสามหัว แต่ทีนี้อะตอมอยากได้ตัวไหน
ตัว
อะตอมอยากได้ตัวไหน
ไฮอังกฤษ
อะไรวะ
แกะ
แกะเลยไหม
เลย
<laughs> ก็คือเราเคยแกะไปแล้ว5กล่อง แต่เราอะยังไม่เคยได้แฮร์รี่พอตเตอร์เลย เราก็เลยต้องไปซื้อมาเพิ่ม อะตอมอยากได้ตัวไหน
ตัว ไฮอังกฤษ
แฮกริดใช่ไหม
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวมาดูดิ เราจะได้แฮกริดหรือเปล่า แต่แม่อยากได้แฮร์รี่อะ
รอ
แฮร์รี่ได้ปะ
ฮะ ก็น่าใช่นะ
ไหนดู
ใช่ต้นแฮร์รี่
<laughs> ไหนดูซิตัวอะไรมัน
แฮร์รี่แน่
เราดูที่การ์ด ไอเนี้ยมันจะ การ์ดมันจะเป็นตัวเดียวกับตัวละคร
โอ้
อ่ะ เปิด ตัวอะไร เปิด เฮ้ย
จอบบี้
ดอบบี้เราได้ดอบบี้
เดี๋ยวมี อันนี้ได้ดับ
ปกติการ์ดกับไอตัวข้างในมันจะเป็นตัวเดียวกันนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราดูว่ามันใช่ดอบบี้จริงเปล่า เด้ดอบบี้จริงด้วย ดอบบี้นะหนึ่ง คือจริงๆอ่ะ ตัวไหนก็ได้ที่มันไม่ซ้ำ อ่ะ กล่องต่อไป
อันนี้
เอาสีขาวมั่งใช่ไหมอ่ะหยิบมาตอมหยิบมา
เอาสีนี้แม่
อ่ะเอาสีนี้ให้หมดก่อนเนาะ
ใช่
บอก
แล้วค่อยสีขาว
แฮร์รี่ แฮร์รี่ แฮร์รี่
มันน่าจะ
แฮร์รี่ไหม
น่าใช่
น่าใช่อ่ะ เปิด อ่ะอะตอม
พอ
มาตอมหยิบ หยิบมา อุ้ย ตัวอะไร เฮ้ย มีหมาว่ะ อ๋อ ศาสตราจารย์รูปิน
อาจารย์รู
ศาสตราจารย์รูปิน
เป็นใครอ่ะ
เป็นคนที่สอน แฮร์รี่ สอนแฮร์รี่ในภาค3ไง สอน คาถา Expecto Patronum ไง
Expecto Patronum!
จำได้ปะ นี่ศาสตราจารย์ลูปิน มีน้องหมาด้วยเพราะว่าศาสตราจารย์ลูปินน่ะเขาสามารถ กลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าได้ สัญลักษณ์ของเขาก็เลยเป็นน้องหมา
น้องหมาก็คือตัวนั้นแหละที่
ใช่ที่มันร้องว่าไง มันร้องว่าไง
พูดร้อนอย่างนั้นที่จับรอนวิสลีไปขันไว้
อันนั้นมันซีเรียส
ใช่
เออ คนที่จับรอนน่ะ ชื่อซีเรียสแบ็ก
ใช่ คน
เราได้แล้ว เราได้ศาสตราจารย์ลูปิน เราได้ด็อบบี้ เราก็ยังไม่ได้แฮร์รี่อยู่ดี อ่ะ กล่องต่อไป
อันนี้
กล่องต่อไป
นี่จะใช่แฮร์รี่แน่
ใช่เปล่า
ใช่ดิลองดูก่อน
ลองดู ลองดู
อาตามจะดูเอง
ตอมอาบน้ำไหมเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเนี่ย
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร อ่ะ ตอมหยิบ ตอมหยิบ หยิบ หยิบ อ่ะ โอ๊ย อะไรอ่ะ เฮ้ย <laughs> มากดอากาศว่ะ เราได้มากดอากาศอีกแล้วอ่ะ
ไอ้สวนตัวเลย
น้ำตาจะไหลอ่ะ เก็บ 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 อันนี้เราจะไม่แกะนะ เพราะมันซ้ำ
ใช่อาตอมหยิบผิดก่อนไง
เออ ใช่ น้ำเศร้า เศร้าเลย
แต่มันก็จะมีสองคนเนี้ย
โอเค กล่องต่อไปหยิบมาลูก ซีรีส์หนึ่ง ซีรีส์หนึ่งเราแกะไปหมดแล้ว
เอานี้ก็ได้
ต่อไปเราเอาตัวนี้บ้างนะ อันนี้มันจะเป็นซีรีส์ของห้องแห่งความลับ
ที่ตอมดูที่แฮร์รี่ไปหาจิมมี่ไง
ใช่ มันจะมี
เนี่ยตัวอะไร
มันจะมีคี secret ตัวหนึ่ง อันนี้มีดัมเบิลดอร์ มีเฮอร์ไมโอนี่
ไหนดับเบิลดู
มีสเนป มีมัลฟอย มีแฮร์รี่ มีรอน มีเมอร์เทิลจอมข้ามควร ไอตัวนี้แม่อยากได้เมอร์เทิลจอมข้ามควร ดูดิเราจะได้ปะ
รู้มันไม่ได้ มันน่าจะอาตอมอยากให้แม่เอาแฮร์รี่
แม่ก็อยากได้แฮร์รี่
น่าจะ
แต่แฮร์
อาตอมอยากดูบัตรน่ะ
ตอม
ขอเดี๋ยวก่อนแฮร์รี่
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
จิน
เฮ้ย เราได้แฮร์รี่ คุณพอตเตอร์ คุณพอตเตอร์มาว่ะ เฮ้ย อันนี้ แฮร์รี่จริงด้วย เฮ้ย คุ้มแล้วแหละ โอเค นี่เราได้คุณพอตเตอร์คุณพอตเตอร์มา
มิสเตอร์พอเตอร์
ปีเตอร์พอตเตอร์
มิสเตอร์โวยมิสเตอร์
เย้เราได้ปีเตอร์พอตเตอร์ เฮ้ยอันนี้เจ๋งว่ากล่องแรกเราก็ได้คุณพอตเตอร์เลยอะ
มันก็จะเหมือนมันใหญ่
ใช่ อันนี้เป็นตอน ห้องแข่งความลับตอนที่เขาจะไปที่ ตอกไดแอกอน เขาจะ ต้องใช้ผงฟู แล้วขามันใส่ตรงไหนวะเนี่ย อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ปะ ตรงนี้ปะเออได้แล้วนี่
แฮร์รี่
นี่
เหลืออีกก่อนนี้ได้
ได้ เราได้แครี่มาแล้ว
นี่ก็จะได้ตอนจะดูเอง
อันนี้กล่องที่สอง
คนที่สอนจะมี
จะมีใครจะมีใคร
โอ้
อยากได้ใครตอมอยากได้ใครแม่ได้แฮร์รี่แล้วใครก็ได้แล้วตอนเนี้ย
อยาก ก็น่าจะเป็นแฮร์รี่นะ
<laughs> ก็น่าจะเป็นอ่ะ เปิดตีพี่ตอมเปิดตี
โวลเดอมอร์สิ
เฮ้ย อะไรเฮ้ยไม่ซ้ำก็พอเอาจริงๆอ่ะ
โวลเดอมอร์สิ
พ่อบอกว่าอยากได้โวลเดอมอร์เฮ้ยเราได้ เฮอร์ไมโอนี่แกรนเจอร์เราได้เฮอร์ไมโอนี่แกรนเจอร์ว่ะ
อุ้ย อุ้ย นี่ลำนี่มา
นี่
แต่ที่ลำนี่มา
เฮ้ย เฮอร์ไมโอนี่แกรนเจอร์
อืม
นี่เฮอร์ไมโอนี่มาพร้อมกับ อุปกรณ์สำหรับปรุงน้ำยาสับปะรด ก็คืออีตอนห้องแห่งความลับอ่ะเขาจะ ต้องปลอมตัวเข้าไป ในบ้านซาลิทิลีนใช่ไหมเขาก็เลยต้อง ปรุงน้ำยา
โอ
สับปะรดเพื่อที่จะเข้าไปสืบความลับว่า
้
หาว่าใครเป็นทายาทของสลิธีริน
ลายติ๊ก
ใช่ปะ
ใช่
เออ แล้วเฮอร์ไมโอนี่อ่ะก็เลยต้องไปปรุงไอยาเนี่ยในห้องน้ำ
โอ้ ยติดเอ้ยเจ็บไหม
แล้วก็มีผีที่ป้องกันห้องน้ำด้วย
ฮะใช่ผีเขาไม่ใช่เขาเป็นผีที่อยู่ในห้องน้ำเขาชื่อว่า เมอร์เทิลจอมคร่ำครวญ
ใช่
ใช่
เนี่ยจะมือจนตอนสร้างกล้วย
คร่ำครวญคร่ำครวญ คร่ำครวญ เมอร์เทิลจอมคร่ำครวญ
เหนื่อย
อันนี้เป็นสักการะอะไรอันนี้คืออะไร
ศาสตราจารย์ อันนี้เหรอศาสตราจารย์มักกอนนากัล นี่ อันนี้มันไม่มีฐานเหรอ อันนี้ก็คือยังไงก็คือวาง นี้เหรอ อย่างไรอย่างไร
ไม่รู้
อ๋อวางแบบนี้เลยเหรอแล้วก็หม้อวางนี้เหรอ
ใช่
ใช่เหรอ ทำไมมันจะแค่นี้เหรอเฮอร์ไมโอนี่ โอเคคุณแกนเจออุ้ยน่ารักหม้อมันแบบ เธอหม้อมันพับได้ น่ารักได้ น่ารักอ่ะ
ใช่
นี่เอาวางตรงนี้
ไอ้แต่ว่าเข้าปากนะเห็นไหม
เฮ้ยเราได้คุณแกนเจอร์เราโอเคมาก
อีกก่อน
เห็นไหม
ต่อไป
ไม่เข้าปาก
อันนี้จะได้อะไรไม่รู้
กล่องสีขาว
เห็นไหม
อันนี้
อะตอมอยากได้ตัวไหน
กินทุกอย่างไม่ได้นะ
อยากได้ตัว
กล่องเนี้ยมันมีแฮกิดขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยเห็นปะ แม่อยากได้
โอ้
แฮกิดขี่มอเตอร์ไซค์กับ
อ๋อ
มีลูน่าเลิฟกูดด้วยตัวเนี้ย
แต่
แม่อยากได้ลูน่าเลิฟกูด
อยากได้ตัวเนี้ย
หรออันนี้เขาเรียกว่าลอร์ดโวลเดอมอร์เนี่ยตอมอยากได้โวลเดอมอร์ แต่แม่อยากได้ลูน่าเลิฟกูดแม่ชอบลูน่าเลิฟกูด
อยากได้รูดมอ
ใช่ แล้ว
มาดูเราจะได้อะไร นี่ไงต้องขอดูเองได้
อ๋อ
เดี๋ยวให้ตอง
ให้ตอมหยิบออกมานะ หยิบ
ได้
หยิบมา อะไรอะไรอะไร
ติงติง
ดูการ์ดดูการ์ด
ติง
เฮ้ย
ติงติง
เฮ้ยคนเนี้ยที่พ่ออยากได้อะ เนวิลลองบัตทอม
เย่
เนี่ยพ่ออยากได้เนวิลลองบัตทอม
ติงติงติง
เฮ้ยเราได้เนวิลลองบัตทอมไหน
นี่ไงตัวเนี้ย
ใช่ใช่มาแกะดูซิมันเป็นเนวิลลองบัตทอมไหม เฮ้ยคุณลองบัตทอม คุณลองบัตทอม กับต้นแมนเดรก
มีตัว
ใช่อันนี้มันอยู่ในตอนห้องแห่งความลับ ก็คืออีต้นเนี้ยมันร้องเสียงดังคุณครูเขาก็เลยบอกว่าคุณลองบัตทอมใส่ที่ปุดแดก <laughs> ใส่ที่ปิดหูให้สนิทนะไม่งั้นเสียงร้องมันดังมากจะทำให้เป็นลม คุณลองบัตทอมมาอยู่ตรงนี้
เอาตรงนี้ได้ก่อนนี้
ต่อไป
ผงชูรสเอาไปทิ้งก่อน
ผงชูรส <laughs> มันไม่ใช่ผงชูรสลูกมันเป็น
ไอ้นี่สารกันชื้นลูก
เอาไป ทิ้ง
อะตอม <laughs> สารกันชื้นเรียกผงชูรสว่ะ นี่คุณลองบัตทอมมาอยู่นี่นะ คุณลองบัตทอมจะหน่วยไหมอ่ะ กล่องต่อไปนะ
อยากรู้ว่ามันคือตัวอะไร
สนุกว่ะ สนุกว่ะ
อาตอมอยากได้ฟูดูโม
ตอมอยากได้วอลเดอมอร์
ใช่
แม่อยากได้ลูน่าเลิฟกูดแม่ชอบ โอ้ย
<laughs>
ตอมแกะ ตอมหยิบออกมา หยิบออกมาตอมหยิบออกมา เอาบัตรมาดูก่อน แต่ดูซิตอมได้อะไรเฮ้ย โรนันวิสลีย์เวอร์ชั่นขี่ เขาเรียกว่าอะไรหมากรุกพ่อมด นี่ตอนแรกเลยอันเนี้ยตอนแรกเลย เขาไปในห้องเขาเรียกว่าอะไรวะ ไอห้องที่มันมีศิลาอาถรรพ์อะ
เขาต้องไปเล่นเกมหมากรุกให้ชนะเขาถึงจะผ่านด่านได้
รอนวิสลีย์
ใช่ ไหนดูซิ
เขาเล่นเกมมาที่เขาลน
เฮ้ยดีมากเลย
ไปตี
อุ้ยน่ารัก ดูดิมันเป็นม้าเห็นไหม รายละเอียดดีมากอ่ะ
แล้วก็เอามีดมาถัดรอนเลยเอามาถัดม้าตายเลย
เฮ้ย ม้าตายเลยเหรอ
ใช่ถัดมาตรงเนี้ย
เดี๋ยวแล้วยังไงอ่ะ แล้วมันมีฐานให้เราไหมอ่ะ
ไม่มี
มีดิ มันต้องมีฐานสิ เออ ไม่งั้นรอนมันจะอยู่ยังไงอ่ะ
เฮ้ย
รอนก็ หงายท้องดิ
หายช้อนตดพื้นไปเลย
เออ นี่มันมีฐาน มันมีฐาน
รอนเหมือนสอนรอนมีสอนตัว
ใช่ อันนี้เป็นรอนนั่งเฉยๆ อันนี้เป็นรอนเล่นหมากรุกพ่อมด
รอน
ตอมระวังมันหล่นนะ นี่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 มันมีฐานตอม นี่ โอ้อย่างเท่ อย่างเท่ เฮ้ย ชอบชอบ
ชอบไปชอบไป
ชอบชอบ อันนี้ดี คุณวิสลี่ว่ะ นี่คุณวิสลี่ น่ารักอ่ะ
ต่อไปต้องเจ้าก่อนนี้
เดี๋ยวก่อน
นี้ต้องอยากได้วอลเดอมอร์
ตอมก็ยังอยากได้โวลเดอมอร์ต่อไป
ดูหมู
ใช่ เดี๋ยวก่อนนะ แม่ว่า ว้ายรอนเป็นลม
เห็นเอสเนสไหมเนี่ย
ใช่ แม่อยากได้ศาสตราจารย์สเนปแม่ยังไม่เคยได้ศาสตราจารย์สเนปเลย รอนมาอยู่กับรอนนั่งแล้วกัน
นี่ไงเวเกอร์มาฟอยตัว
นี่รอน
เวเกอร์มาฟอยภาค
ตี
เออ
ไหน
เฮ้ย ตั้งแต่เปิดมาเรายังไม่ได้ไม่ซ้ำเลยนะ เออ ซ้ำกล่องหนึ่งศาสตราจารย์มักกอนาเกา
เอาคนนี้
โอเคนะครับ
มักกอนาเกาซ้ำ เฮ้ย เอาเต้นดิตอมเต้นเต้นบิ้วหน่อยดิ
ไม่เอาอ่ะ
เทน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 
ไม่รู้หรอกว่าต้องไป
เฮ้ย ไอ้ตอม พี่เป็นลม
เป็นดิว
ตอมมันจริงๆอะตอม
ทำไมวันนี้หงายท้องเลย
เอ้ยตอม เอาหม้อมาเอาหม้อมามา
แม่ให้ดิว
มันหายอะตอมอะตอม
ว้าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้ เออ
เธอสามก่อนแล้วเนี่ยเหลือ1 2 3
ใช่ เดี๋ยวเราแกะกล่องนี้ก่อน
นี่ก่อนที่1 2
นี่
1 2 3 4
ตอม เปิดแต่ตอมเปิดได้อะไรได้อะไรได้อะไร
แอบตอมก็รู้
ได้อะไร
ได้ไหม
ได้อะไรได้อะไร
ให้
เฮ้ย ได้แฮร์รี่เฮ้ยเราได้แฮร์รี่สองตัวแล้วเว้ย แฮร์รี่ตอนเล่นควิดดิช
เอ้ยแฮร์รี่ควิดดิชมาแกะดูดิ เฮ้ย
ตอนที่เขาเล่นจับ
เจ๋งว่ะ
ลูกสมิธน่ะ
ลูกสนิช
น่ะ
เออ ใช่ ลูกสนิช แล้วเขาให้ลูกสนิชเรามาปะเนี่ย
ลูกสมิธ
ฮะทำไมมีแต่ไม้กวาดวะ อ๋ออยู่ในกล่องปะในกล่องนี้ลูกว้ายนี่ไงลูกสนิชอยู่นี่
อยู่กับอะตอมไง
อ้ายลูกมันมาเป็นฐาน
เดี๋ยวนะ ที่ตัวแลนี่
ไม่แลตัวนี้ไม่แล กล่องนี้ตัวแลมันจะเป็น อะไรก็ไม่รู้ เนี่ยไอตัวเนี้ย
เฮ้ยต้องอยากได้โวลเดอมอร์
แต่มันไม่ใช่ตัวแร
แต่ว่ามันเป็นแฮร์รี่
คนนี้น่าจะเป็นโวลเดอมอร์แน่เนี่ย
เราได้แฮร์รี่เราก็โอเคแล้วแหละ เออ อะตอมก็ยังตั้งใจกับโวลเดอมอร์ <laughs> สาย dark อะตอมสาย dark นี่เฮ้ยมันแบบลูกสนิทกำลังเฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวด้วยนะ มันเสียบยังไงนะเดี๋ยวก่อน ไหวไหมลูกนี่
เอาอันเนี้ยไปทิ้งก่อน
เออ
ในสองก่อนแล้ว
ไม่ต้องทิ้งก็ได้
เหลือสอง
เฮ้ย ตอนนี้ดีแต่เรายังไม่ได้ลูน่าเลิฟกูดเลยอะเราอยากได้ลูน่าเลิฟกูดอะ
อาตอมก็อยากได้
นี
อยากได้
่
อยากให้แม่ได้สันนี้
เป็นคุณพอตเตอร์กำลังจับลูกสนิท วางตรงไหนดี
ตนคันหัวอยู่นี่ก็ได้
วางข้างบนดีกว่า เอากล่องมาเสริม
มันเต็มอ่ะเนาะ นี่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 
คุณพอเตอร์
คุณพอเตอร์ คุณพอเตอร์ เออคุณพอเตอร์
อาตอมอยากได้อันนี้
เอาไป
นี้
กล่องสุดท้ายเอ้ยเราเหลืออีกหลายกล่อง เราเหลืออีกหลายกล่องเราจะต้องเอา อะไรนะโวลเดอมอร์เหรอเออเรายังไม่ได้โวลเดอมอร์เลย อะตอมอยากได้โวลเดอมอร์กับแฮกริดใช่ไหม
ใช่
ยังไม่ออกสักตัวเลยเนี่ยที่ตอมอยากได้เนี่ย เดี๋ยวดูซิมันจะออกไหม
อยากได้วินมอกับไทยอังกฤษอ่ะ
คือแม่อะไรก็ได้แต่ ไม่เอาซ้ำอะ ตอมอย่าไปจับเดี๋ยวมันหล่น อะตอม แกะเลย ได้ตัวอะไรได้ตัวอะไร ได้ตัวอะไร เฮ้ยเราได้ Sirius Black นี่ไงไอตัวเนี้ยที่ตอมที่มันจับรอนไปในต้นไม้อ่ะใช่ไหม
ใช่
ใช่
คู่กับตัวนี้
คู่กับ อาจารย์ลูปินเอามานี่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 เออมาแกะดูดิ
ใช่
Sirius Black
อย่าหมาป่า
ใช่ นี่เฮ้ยมีกุญแจมือด้วยเพราะว่าเขาเป็นนักโทษแห่งอัสคาบันเขาต้องมีกุญแจมือ ดูรายละเอียดกุญแจมือ นี่ แล้วก็มาพร้อมกับห
ป่า
มาสีดำเพราะว่าซีเรียสแบ็กอ่ะเขาสามารถ แปลงร่างเป็นหมา สีดำได้
หมาสีดำด้วย
ใช่เขาก็เลย โอ้มีป้ายชื่อมีป้ายนักโทษด้วยว่ะ
ขอดูได้ไหมอ่ะ
นี่ เหมือนเนี่ยเหมือนในประกาศจับเลย แต่แม่แกะไอ้นี่ไม่ได้ มันแกะยากจังเลย แกะไงวะกันไกลเลย เดี๋ยวเราไม่ต้องแกะแล้วแขวน แล้วเราจะเอาเข้าไปในหัวซีเรียสยังไงอะตัวเนี้ย เราจะใส่หัวเขาได้เขาถอดหัว
จั่ว
เฮ้ยเขาถอดหัวได้
พอได้
โดนหัวได้
หลอนนะนี่ <laughs> หลอนว่ะ
ได้คิล่า
โอ้ย ถ้าไม่มีขา
เอามาใส่หัวเถอะถอดหัวแล้วหลอนว่ะ นี่ ฉันชื่อ Sirius Black Sirius Black วางตรงไหนดีวะ Sirius Black มาวางกับศาสตราจารย์ลูปินแล้วกันนะเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
ใช่เขาชอบอยู่ใต้ต้นไม้ด้วยกัน
นี่ เขาชอบอยู่ใต้ต้นไม้ด้วยกัน เดี๋ยวนะกระเถิบมาสิ ศาสตราจารย์ลูปินเถิบมาหน่อยจ้า
อันนี้นะ น้ำหมา
เถิบให้ซีเรียสอยู่ด้วยจ้า
สีเดียวแป๊บ
หมาไปไหนอะ
หมา
เอาหมาไปไหนวะ
ตัวเนี้ย
หมาตัวสีดำอะอะตอมมาดิ
มันหงายท้องต้อง
มันหงายท้องเหรอ
ใช่
โอ้น่าสงสารจัง
มันตกไงมันตกภูเขา
นี่
ตกภูเขาแล้ว
อ้าวน้องอ้วนร้องไห้
เอาเนี้ย ถ้าอาตมอยน่าจะ อาจจะเป็นไทยอังกฤษ
ได้เป็นเดียวไปใช่ไหม
เหลืออีก2กล่องแล้วน่ะ นี่ เหลืออีกแค่2กล่องแล้ว
แต่ตอมอยากได้
เปิดให้หมดเลยไหม
เปิดที่สองก่อนเลย
เปิดเลยนะ
เปิดนั้น
แฮกิจยังไม่มาเลยนะ
แต่ตอมอยากได้เวลมอกับไฮอังกฤษ
แม่ก็อยากได้แต่มันไม่มาตอม
เฮ้ย
เฮ้ย
อาตอมอยากรู้
เราอยากรู้เหรอ เปิดเลยเปิดเลยต้องเปิดเลย ได้อะไรมาได้อะไรมา
เฮ้ย
ท่ามันเยอะจังวะ
เอาตอนนี้ก่อน
เฮ้ย มาแล้วเพื่อนอะตอม
ใคร
แฮกริดที่อะตอมอยากได้ไงใช่ไหม
ใช่
ดีใจป่ะได้แฮกริดดีใจป่ะ
ใช่
เอามาดิแฮกริดหยิบแฮกริดมา
เฮ้ย
เฮ้ย แฮกริดเงียนๆด้วยนะ
ไอ้เรื่องจะมาหาตอนนี้ทำไม
เฮ้ย เฮ้ยแฮกริดว่า
กี่มด
แฮกริดมาพร้อมกับมอเตอร์ไซค์ เฮ้ยเจ๋งว่ะ
เจนนี่อันเนี้ย
เฮ้ยพ่อล้อหมุนได้ด้วยนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยของดี
เฮ้ย
ขอรอได้ไหมอ่ะ
ได้ของดีว่ะ
เล่นได้ด้วยนี่
ไหนเล่นเล่นให้ เล่นได้ด้วยว่ะ
อย่างนั้น
นี่เห็นไม่ได้บนข้างบน
นี่มันเล่นได้มันหมุนได้จริงๆเว้ย
เฮ้ย เท่ว่ะแฮกิจ ชอบชอบชอบ
อันเนี้ยตำแบบได้มือเดอะมอล
ทีนี้เหลือโวลเดอมอร์แล้วที่ตอมยังไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
แฮกิจมาอยู่ตรงนี้นะลูก หมาสามหัว หมาสามหัวอยู่ไหนดิ มันเต็มแล้วอ่ะ รู้แล้ว เดี๋ยวกระเถิบก่อน เราต้องขึ้นแถวสอง
เดี๋ยวหยุดแป๊บได้ไหม
อันนี้
มา ตอนนี้เราก็ได้ทำการจัดเรียงใหม่ เนื่องจาก มันเริ่มจะล้นแล้ว ต่อไปเราจะมาแกะกล่องสุดท้ายกัน นะจ๊ะ
ตอบนั่งนั่งนั่งตอบนั่ง
จะได้เบอร์เดอะมอล
ตอบนั่งตอบนั่งนั่ง
เราอยากได้โวลเดอมอร์
ใช่
โวลเดอมอร์ โวลเดอมอร์ เปิดสิ
ไม่
จงมองไปไหน
ไปไหนต้องไปไหนไปต้องเปิดตรงต้องไปเปิดตรงไหนนี่ ฮะ มานี่
มา
แม่อย่าดูนะ
เปิด ไม่ดูไม่ดู
มันจะเปิดอันนี้นะ
อะไรได้อะไรได้อะไร ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ again
เอ้ยแต่นั้นมันดอกคนละเซต
แต่เป็นดัมเบิลดอร์คนละท่า นี่เป็นดัมเบิลดอร์ ก็ท่าที่กำลังร่ายเวทคาถา
อันนี้
ใช่ นี่
เหมือนเข้ามาแกนดำเลยครับ
เป็นแบบ
ใช่ ใช่ เออดัมเบิลดอร์แบบไม่ใส่หมวก เหมือนกันได้มาก นี่เป็นแบบว่ากำลังร่ายเวท
เหมือนไม่ตอม เหมือนที่ดูเมื่อวาน
อย่างเท่ มีไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์มาให้ด้วยนะจ๊ะ
นู่นนู่นนู่นที่ตอมที่มีอีก
ใช่ โอ้นี่เป็นฐานนี่หว่าโคตรเท่ โคตรเท่ โคตรเท่
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ค่อยไปซื้อก่อนใหม่
เขาไม่ซื้อไป <laughs> ยังจะซื้ออีกเหรอ
อาจารย์ก็อยากได้เวอร์เดมอน
แล้วถ้าซื้อมาไม่ได้โวลเดอมอร์ล่ะ
ก็เอาตัวอื่น
แม่กลัว แม่ไม่กลัวได้อะไรเลยรู้ปะแม่กลัวได้ซ้ำ เฮ้ย แต่เรา เจ๋งมากเลยนะ เราเปิดมา ตั้งเป็นสิบสิบกล่องเราได้ซ้ำแค่มักกอนนาเกาตัวเดียวเองนะ
อะไรนะ เน็ตหรอ
เฮ้ย มีฐานแบบ อย่างเท่อะโอ้ยฐานเป็นนี่ว่ะพ่อนี่ มันเป็นนกฟินิกซ์
อืม
เห็นไหม
ใช
นี่มันมีปีกเป็นนกฟินิกซ์โคตรเท่
่
โคตรเท่
ไหนนก
โคตรเท่ เฮ้ย เฮ้ย
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
เท่จัดเท่จัด เท่จัดเลย
ขอดู นก
very good นี่เราก็ได้มา
เด็กแบบว่า
ทั้งหมด
ว่าหมดแล้ว
หมดแล้วบ๊าย
นี่
หมดก่อนหมดแล้ว
บาย
ใช่ หมดแล้วใช่ไหม โอเค
ใช่
นี่ก็คือทั้งหมดที่เราเปิดในวันนี้นะคะ โอเค ชอบไหม
ชอบเอาไปเก็บไว้ในตู้
เอาไปเก็บไว้ในตู้ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
ไม่นะ
บ๊ายบาย
ค่อยๆซื้อใหม่ ค่อยซื้อใหม่นะครับ
<laughs> ค่อยซื้อใหม่นะคะ โอเค
มีรัดนักสุ่ม ไว้